ซื้อมาปลูกได้นะคะ ปลูกไว้เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลของบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ปลูกมาหลายปีนะคะ ก็ไม่ไม่รอดนะ ก็ไม่ได้แบบนี้เลยนี่ก็มามาที่จะมาปลูกตอนนี้นะคะ ปีนี้เรามาปลูกนะคะ เอ่อครั้งก่อนใหญ่นะ อันนี้มีสองต้นนะคะวันนี้ อันนี้มีสองต้นนะคะ วันนี้ก็จะพามา วันนี้วันก็จะพามาดูต้นไม้มงคลนะคะ ต้นเศรษฐีวิสันนะคะ มันก็ ซื้อมาปลูกได้นะคะ ปลูกไว้เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลของบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อให้ดูความมีความสวยงามแล้วก็เป็นสิริมงคลของ ออฟฟิศด้วยนะคะ อันนี้ก็มาเช็คทำความสะอาดมารับชมนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปหา กระถางนี้ก็เป็นกระถางใบเก่าที่เจ้าของเก่าให้มานะคะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะ ว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่นะคะ จะคันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะทน นะคะ ก็เลยมาปลูกใหม่เลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่โอ้มาปลูกเป็น เป็น เป็นสองสามปีเลยนะคะ คือไม่ได้อะปลูกแล้วก็ เอ่ออยู่ไม่พอเนี่ยก็จะเอ่อโดนแดดนะคะ โดนแดดเนี่ยถ้าโดนแดดเนี่ยใบไหม้เลยนะคะ ก็เลยเขาชอบอยู่ในร่มค่ะ ต้นไม้พวกนี้นะคะสันเป็นไม้มงคลค่ะนะ เอ่อส่วนมากเนี่ย เอ่อพวก ออฟฟิศนะคะจะปลูกนะคะปลูกไว้ในออฟฟิศนะคะ วันนี้ก็จะพามา วันนี้วันก็จะพามาดูต้นไม้มงคลนะคะ ต้นเศรษฐีวิสันนะคะ มันก็กระถางนี้ก็เป็นกระถางใบเก่าที่เจ้าของเก่าให้มานะคะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะ ว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่นะคะ สันเป็นไม้มงคลค่ะนะ ส่วนมากเนี่ย พวก ออฟฟิศนะคะจะปลูกนะคะปลูกไว้ในออฟฟิศนะคะ ทน นะคะ ก็เลยมาปลูกใหม่เลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ ต้นไม้มงคลค่ะนะคะ เช็ดเพื่อให้มันเป็นใบเป็นเงางามนะคะ ก็ปลูกมาหลายปีนะคะก็ไม่ไม่รอดนะก็ไม่ได้แบบนี้เลยนี่ก็มามาเพิ่งจะมาปลูกตอนนี้นะคะปีนี้เรามาปลูกนะคะเอ่อครั้งก่อนโน้นปลูกเป็น เป็น เป็นสองสามปีเลยนะคะ คือไม่ได้อะปลูกแล้วก็ เอ่ออยู่ไม่ เพื่อให้ดูความมีความสวยงามแล้วก็เป็นสิริมงคลของ ออฟฟิศด้วยนะคะ อันนี้ก็มาเช็ดทำความสะอาดนะคะ เอ่อมารับชมนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปหา ต้นไม้มงคลค่ะนะคะ เช็ดเพื่อให้มันเป็นใบเป็นเงางามนะคะ ก็จะมาทำความสะอาดนะคะวันก็จะมาทำความสะอาดใบนะคะอย่างนี้นะคะ ต้นเศรษฐีมงคลเอ้ยเศรษฐีวิริสันนะคะเศรษฐีวิริสันใหญ่นะคะ อันนี้มีสองต้นนะคะวันนี้อันนี้มีสองต้นนะคะ ออกเนี่ยก็จะ โดนแดดนะคะโดนแดดเนี่ยถ้าโดนแดดเนี่ยใบไหม้เลยนะคะ ก็เลยเขาชอบอยู่ในร่มค่ะต้นไม้พวกนี้นะคะซื้อมาปลูกได้นะคะ ปลูกไว้เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลของบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ โอ้นะปลูกเป็น เป็น เป็นสองสามปีเลยนะคะ คือไม่ได้อะปลูกแล้วก็ เอ่ออยู่ไม่ทันจากคันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะจากคันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อให้ดูความมีความสวยงามแล้วก็เป็นสิริมงคลของ ออฟฟิศด้วยนะคะ อันนี้ก็มาเช็ดทำความสะอาดเพื่อให้ดูความมีความสวยงามแล้วก็เป็นสิริมงคลของ ออฟฟิศด้วยนะคะ อันนี้ก็มาเช็ดทำความสะอาดดูนะคะอ้วนมากเลยนะคะ นี่ขนาดไม่ได้บำรุงอะไรนะคะก็อ้วนถ้าอยู่ในบ้านนะคะ ก็แปลกนะคะถ้าอยู่ข้างนอก ดูดูดูความที่เขาสมบูรณ์นะคะ ก็ปลูกมาหลายปีนะคะก็ไม่ไม่รอดนะก็ไม่ได้แบบนี้เลยนี่ก็มามาเพิ่งจะมาปลูกตอนนี้นะคะปีนี้เรามาปลูกนะคะ เอ่อครั้งก่อนเพื่อให้ดูความมีความสวยงามแล้วก็เป็นสิริมงคลของ ออฟฟิศด้วยนะคะ อันนี้ก็มาเช็ดทำความสะอาดซื้อมาปลูกได้นะคะ ปลูกไว้เป็นเพื่อเป็นสิริมงคลของบ้านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ สันเป็นไม้มงคลค่ะนะ ส่วนมากเนี่ย พวก ออฟฟิศนะคะจะปลูกนะคะปลูกไว้ในออฟฟิศนะคะเป็นต้น เป็นไม้มงคล นะเป็น ก็มีความเชื่อกันนะคะว่าถ้าการปลูกไว้ในบ้านก็จะก็จะ โดนแดดนะคะโดนแดดเนี่ยถ้าโดนแดดเนี่ยใบไหม้เลยนะคะ ก็เลยเขาชอบอยู่ในร่มค่ะต้นไม้พวกนี้นะคะ ดูดูดูความที่เขาสมบูรณ์นะคะ ก็จะมาทำความสะอาดนะคะวันก็จะมาทำความสะอาดใบนะคะอย่างนี้นะคะ ต้นเศรษฐีมงคลเอ้ยเศรษฐีวินสันนะคะเศรษฐีวิน ดูดูดูความที่เขาสมบูรณ์นะคะ ก็จะมาทำความสะอาดนะคะวันก็จะมาทำความสะอาดใบนะคะอย่างนี้นะคะ ต้นเศรษฐีมงคลเอ้ยเศรษฐีวินสันนะคะเศรษฐี ก็ปลูกมาหลายปีนะคะก็ไม่ไม่รอดนะก็ไม่ได้แบบนี้เลยนี่ก็มามาเพิ่งจะมาปลูกตอนนี้นะคะปีนี้เรามาปลูกนะคะเอ่อครั้งก่อน ดูสมความสมบูรณ์นะคะ วันนี้ก็จะพามาวันนี้วันก็จะพามาดูต้นไม้มงคลนะคะ ต้นเศรษฐีวินสันนะคะ เพราะว่าอยู่ในบ้านนะคะต้องเช็ดบ่อยๆนะคะ ใบสวยนะคะใบเนี่ยก็จะ โดนแดดนะคะโดนแดดเนี่ยถ้าโดนแดดเนี่ยใบไหม้เลยนะคะ ก็เลยเขาชอบอยู่ในร่มค่ะต้นไม้พวกนี้นะคะ เพราะว่าอยู่ในบ้านนะคะต้องเช็ดบ่อยๆนะคะ ใบสวยนะคะ วันนี้ก็จะพามาวันนี้วันก็จะพามาดูต้นไม้มงคลนะคะ ต้นเศรษฐีวินสันนะคะ ต้นสันเป็นไม้มงคลค่ะนะ ส่วนมากเนี่ย พวก ออฟฟิศนะคะจะปลูกนะคะปลูกไว้ในออฟฟิศนะคะ มารับชมนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปหา ต้นไม้มงคลค่ะนะคะ เช็ดเพื่อให้มันเป็นใบเป็นเงางามนะคะ ทน นะคะก็เลยมาปลูกใหม่เลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ วันนี้ก็จะพามาวันนี้วันก็จะพามาดูต้นไม้มงคลนะคะ ต้นเศรษฐีวินสันนะคะ ต้นสันเป็นไม้มงคลค่ะนะ ส่วนมากเนี่ย พวก ออฟฟิศนะคะจะปลูกนะคะปลูกไว้ในออฟฟิศนะคะก็จะมาทำความสะอาดนะคะวันก็จะมาทำความสะอาดใบนะคะอย่างนี้นะคะ ต้นเศรษฐีมงคลเออเศรษฐีวินสันนะคะเศรษฐีวินสัน ต้นไม้มงคลค่ะนะคะ เช็ดเพื่อให้มันเป็นใบเป็นเงางามนะคะ ดูสมความสมบูรณ์นะคะจากชัดนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ต้นไม้มงคลค่ะนะคะ เช็ดเพื่อให้มันเป็นใบเป็นเงางามนะคะ นะคะ